สวัสดีครับพบกับผมกรม REVIEW กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมีประแจมาแนะนำนั่นก็คือประแจของ KINGTONY นะครับผมเป็นประแจขันซี่ลวดนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบหัวเหลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นแบบ บ่าธรรมดานะครับผม ซึ่งวัสดุภายนอกก็จะเป็นเหล็กชุบโครเมียมนะครับและก็จะสังเกตเห็นคำว่า The Forged Steel นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าวิธีการตีเหล็กของเขาเนี่ยไม่ใช่แบบการหล่อนะครับเขาตีขึ้นมาด้วยการอัดเหล็กให้แน่นโดยไม่มีโพรงอากาศอยู่ด้านในของตัวเหล็กนี้เลยนะครับซึ่งวิธีการตีแบบนี้ก็ทำให้เนื้อเหล็กมีความแข็งแรงกว่าวิธีการหล่อขึ้นมาธรรมดานะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ขนาดสิบมิลกับสิบเอ็ดนะครับผมก็มีการปั๊มตาของ KINGTONY และก็เลขรุ่นบอกให้ชัดเจนนะครับผมเหมาะสำหรับในการใช้งานตกแต่งรถนะครับหรือว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ในการขันซี่รถนะครับผมตัวนี้สำหรับวันนี้กับผมกรม REVIEW ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ